Jack, tick, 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 jack. Jack, jack, tick, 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 jack. Jack, tick, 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 jack. Jack, jack, tick, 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 jack.
กนกรัฐรีสอร์ทนี่นะฮะจุดเริ่มต้นก็ไม่ใช่จากเรื่องของธุรกิจเป็นเรื่องของ การหาที่พักสำหรับแขกส่วนตัวมากกว่านะครับแต่เดิม เนื่องจากผมมี ตำแหน่งหน้าที่ทางสังคมนะฮะเป็นประธานหอการค้าจังหวัด ก็จะมีแขกจาก 76 จังหวัดเนี่ยฮะก็จะมาเยี่ยมเยียนอยู่ตลอดนะ ไอ้ความที่เราสร้างจุดขายตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบ เพราะฉะนั้น ที่เนี่ยจึง ถ้าจะเรียกจริงๆก็คือหัวบันไดไม่แห้งอะเนาะ <laughs> ก็คือมีแขกมาตลอด สำหรับแขกท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับที่จะ มา แวะเยือนที่ กนกรัฐรีสอร์ทนะฮะหรือมาที่จังหวัดสมุทรสงครามนะมาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา นะครับก็ ทาง กนกรัฐรีสอร์ทเองก็ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่บรรยากาศแห่ง ความเป็นธรรมชาตินะครับความเป็น รีสอร์ท ที่สื่อถึงความเป็นสมุทรสงครามนะฮะก็ ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับ
Tick jack. Jack, jack, tick, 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 jack.